เวลาป้าสับ กลัวนิ้วอ่ะจริงๆ
ผมพี่สั่งยัง
สั่งแล้ว
อันไหนเนี่ย
อ่า
ป้าผมพิเศษ
จ้ะ มาจ้ะ
อันนี้ให้พี่อุ๋ยไปก่อนเดี๋ยวผมส่งขา นี่ไงของผมพิเศษข้าว
สักครู่
หู คุณต้องไหนไป
ยกไปเลยค่ะ
ไม่มีเล็บด้วยอ๋อ
แตงกวา
เอาเหรอ
อะไรนะ
อ๋อป้าสับเอ๊ะไม่มีเล็บไม่ได้อ๋อป้านิ้วป้า
สับไปสับมาเอาใส่นิ้วไก่ให้ด้วย ไม่ใช่นิ้วป้าอย่างเงี้ย
<laughs> มาเป็นข้อเลย ป้าถ้าเกิดผมสั่งแล้วเอาสะโพกหนึ่งสะโพกป้าคิดเท่าไหร่
หืม
สมมุตินะสมมุติ
อืม
สมมุติ
ทั้งสะโพกเลยอ่ะ
เอาสองสะโพกเลยทั้งน่องใช่ไหม นี่80ถ้าน่องด้วย100
แบบเอาแบบเมื่อกี้ที่พี่ที่ป้าหั่นมาเลย
ต้อง
100 บาท
อะ 100
ไหนอะเอาน้องเขาธรรมดาดูจานสีฟ้าธรรมดา
แล้วก็ข้างใน
จ้า น้องก็กินพิเศษมันไม่มีมันหมด กินไก่ทอดมันหมด
แล้วตื่นเต้นกับการทำมาก
ป้าผมเอาไข่นะ
เจ้านี้เท่าไหร่ เจ้านี้45
อ่ะตอนมา
เอาไข่
ว่า
เอามา 5 40
จ้ะ
มันดองว่าคุณ เอา
เอามาสี่ถ้วยเลย
บอกป้าถ้วยเดียว
เอาเยอะๆพี่อุ๋ย
โอเคป้าไม่เป็นไร อืม
คุณชาคิดครับ เป็นไงบ้างครับ
กลมกล่อมมากเลยครับผม คือกินไก่เข้าไปนี่คือไม่ต้องเคี้ยวละลายในปาก